อะไรนะอย่าบอกนะว่าครั้งนี้มันก็จะให้เราจ่ายก่อนอีกแล้วอะ่ะครั้งก่อนมันก็ยังไม่จ่ายเราเลยนะก้อยยุย้ยพักเที่ยงแล้วอะเราออกไปกินข้าวร้านข้างบริษัทกันไหมได้ข่าวว่ามาเปิดใหม่เธอพาฉันไปไหนสิ อืมไปสิแต่ฉันขอไปเข้าน้ำก่อนนะพูดเธอจะไปกินข้าวกันเหรอฉันขอไปด้วยสิเออแต่จินค่าข้าวครั้งก่อนเธอยังไม่จ่ายฉันเลยนะเธอจะทวงทำไมเนี่ยเงินแค่นั้นเงินเดือนเธอก็เยอะนี่ จะไปกินข้าวไม่ใช่เหรอรีบไปสิเดี๋ยวก็หมดเวลาพาักหรอก หอมมากเลยอะ่ะงั้นก็กินสิจ๊ะรออะไรหยุดอย่าเพิ่งกินให้ฉันถ่ายรูปก่อนสิฉันยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยพวกเธอจะกินได้ไง เออจะว่าไปนี่ก็ครั้งแรกเลยนะที่เราเออกมากินข้าวด้วยกันมาถ่ายรูปกันหน่อยไหมอืมเอาสิถ่ายรูปกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองสาม ไหนดูซิว่าฉันสวยไหมโอ๊ยอีบา้าถ่ายยังไงเนี่ยเหนียงฉันออกขนาดนี้ถ่ายใหม่เลยนะฉันไม่ยอมอะ่ะไหนฉันดูซิฉันว่ามันก็ไม่ต่างกับตัวจริงเท่าไหร่นี่ ใหม่ก็ได้อีกรอมนะหนึ่งสองสอีกรูปนะหนึ่งสองสกินกันเถอะฉันหิวแล้วอ่ะอืมมากินกันหยุดจานนั้นฉันเป็นคนสั่งพวกเธอก็กินที่พวกเธอสั่งมาสิจะมากินของฉันทำไมไม่มีมารยาทเลยนะ ยุย้ยสองจานเนี่ยฉันเป็นคนสั่งมาเธอกินกับฉันก็ได้จ้ะอร่อยไหมอืมอร่อยมาก เออฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะอืมตัอ,น,ตอน,นี้ยดีมากเลย นี่ก็สินาทีแล้วนะจีนยังไม่กลับมาอีกหรอจีนส่งข้อความมาบอกว่ามีประชุมด่วนเลยกลับก่อนอนะอะไรนะอย่าบอกนะว่าครั้งนี้มันก็จะให้เราจ่ายก่อนอีกแล้วอะครั้งก่อนมันก็ยังไม่จ่ายเราเลยนะก้อย นี่ก็ใกล้เวลาเข้างานแล้วด้วยคงต้องจ่ายให้มันก่อนแหละอือจ่ายก็จ่ายอะรีบจ่ายเถอะเดี๋ยวต้องไปไประชุมต่อนี่ยุย้ยแกดูจินสิลงรูปเราแต่งแต่หน้าตัวเอง เราปากซีนหมดเลยอ่ะแถมไม่น้าบอกว่าเลี้ยงเพื่อนพิมพ์แบบนั้นไปนได้ไงอะ่ะน้าไม่อายจริงเหรอเลี้ยงอะไรกันอะ่ะน้าไม่อายเลยเอางี้เธอส่งรูปไหมฉันหน่อยไม่รู้ซะแล้วเล่นอยู่กับใครฉันส่งเรียบร้อยแล้ว พวกเธอสองคนลงรูปฉันน่ะได้แต่งรูปให้บ้างปะเนี่ยเหนียงฉันเต็มเลยโมโหอะไรกันจ๊ะพวกฉันก็ทำแบบที่เธอทำไงอ๋อที่พวกเธอโกรธฉันเพราะฉันลงรูปไม่แต่งรูปให้เหรอคนเรามัาก็ลืมกันได้ปะราจ้า ไอ้ที่บอกว่าลืมเนี่ยลืมจ่ายค่าอาหารให้เพื่อนด้วยหรือเปล่าแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าตัวเองเลี้ยงหน้าไม่อายเลยนะจินยุย้ยเธออย่าพูดเสียงดังสิจริงเหรอจริงสิไม่จริงจ้าฉันกินอะไรฉันกินเท่าไหร่ฉันก็จ่ายหมดแหละไม่เคยไม่จ่ายจ้ายุย้ย อ,อย่าพูดดังขนาดนั้นสิฉันอายคนอื่นเขางั้นเธอก็จ่ายปังฉันมาเลยให้ฉันจ่ายตอนนี้เลยเหรอฉันยังไม่มีอะ่ะขอติดไว้ก่อนได้ปะทุกคนคะจีนกินข้าวแล้วไม่จ่ายค่าอาหารให้เพื่อนจา้ากินของฟรีอยู่นั่นแหละหลายวันแล้วนะ ยุย้ยเออเออฉันจก็ได้สแกนนะปอลเพิ่งแบบนี้ก็มีด้วยวะห้ามเอามันเป็นแฟนด้วยฉันโอนแล้วฝากไว้ก่อนเถอะ อีนางตัวดีอย่าฝากไว้นานนักล่ะฉันขี้เกียจรอรีบรีบมาเอาคืนละกันสุดยอดไปเลยแกย